สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับพี่น้องชาวราศีกุมภ์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ <laughs> นะพี่น้องชาวราศีกุมภ์ค่ะ อ่าเป็นยังไงมั่งคะที่ผ่านมา อ่าก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะจะสิ้นปีอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะเราก็วางแผนกันต่อในเดือนต่อเดือนเลยนะคะสำหรับคลิปการทำนายดวงรายเดือนนั้นก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นแนวทางนะคะ เอาแนวทางที่ไพ่ชี้มานั้นเนี่ยไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะเออจากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดได้ค่ะพี่น้องค่ะและก็ป้าหมอปัก เอ่อป้าหมอใส่ข้อมูลไว้ใต้ลิงก์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาวันที่วันที่เกิดนะคะของเรานั้นดูว่าจะตรงกับ ราศีเหมือนกับขุนโหรพญาโหรท่านอื่นนะคะอ่า แล้วแต่ตำราที่เป็นการแบ่งช่วงนะคะวันเกิดนั่นเองนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะคะจำนวน สิบห้าใบตอบโจทย์เช่นเดิมนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะ อืมเอาว่า อ่าพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะคะหรือลัคนากุมภ์ เอาเป็นแนวทางได้นะคะพี่น้องนะอ่าจับไพ่สิบใบ สอง สามนะคะสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะแปดแล้วก็เก้าแล้วก็สิบนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็จำนวนอีกห้าใบค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้านะคะ เอาละมาดูกันค่ะพี่น้องค่ะนะมาทำนายนะคะไพ่สิบใบก่อนว่าเป็นแบบไหนบ้างนะณขณะนี้นะคะตัวตนนี่ราชินีดีมากๆเลยนะคะพี่น้องชาวกลุ่มเนาะ หมายความว่าพี่น้องชาวราศีกุมภ์ก่อนหน้านี้และณขณะนี้อุดมสมบูรณ์หรอกนะคะใช่ไหมคะไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเริ่มตั้งดีขึ้นดูแลบริวารอย่างทั่วถึงค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์การกินดีอยู่ดีมีสุขนี่เรื่องอาหารการกิน นะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้นไพ่ตัวตนแบบนี้เนี่ยนะคะชาวราศีบางกชาวราศีกุมภ์หลายท่านนะคะสมบูรณ์นะนะราชินีขึ้นและแบบไหนนะขณะนี้นะคะ
มาดูว่าแวด
อ่าแวดล้อมก็ดีมากเลยนะคะพี่น้องชาว ราศีกุมนั้นเนี่ยมี บริวารให้การช่วยเหลือมีโชคมีลาภกับบริวารคนรักคนในครอบครัวเพื่อนบ้านข้างเคียงบริวารในที่ทำงานนะสำหรับเดอะซันนะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาแบบพบพบพบทางออกทุกเรื่อง นี่เพราะฉะนั้นในณขณะนี้นี่ดีมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะและคิดว่าคงจะดีไปถึงเดือน ตุลาคมนะและสิ่งที่คิดภายในใจของพี่น้องชาวราศีกุมนั้นแบบทำงานหนักๆลุยๆคิดว่าเหนื่อยจังแล้วนะตอนนี้งานหนักมากๆเลยนะเอาว่าอย่างนั้นนะคะ
คิดว่าไหน
<laughs> อีกในหนึ่งก็คือคิดบอกว่าเอ๊ะถ้าเราอยากถ้าเราจะได้เงินเนี่ยเราก็จะต้องทำงานหนักๆเหงื่อไม่ออกเงินไม่มาพี่น้องชาวราศีกุมบอกก็ถูกแล้วค่ะนะในไพ่เจ็ด ไม้เท้านั้นหมอชอบอ่ะก็คือเราในบางครั้งอ่ะเราต้องใช้แรงแลกกับ ความมั่นคง แลกกับการเงิน นะคะ <laughs> อย่างสุดๆเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะอืมและก็ ที่ผ่านมาเป็นแบบแบบไหนคะ
ที่ผ่านมา
พี่น้องชาวราศีกุมนะนะทำนายบอกว่าเป็นคนที่ทำบุญให้ทานเยอะมากอ่านะอ่าบริจาคเลือดบริจาคโลงศพนะคะอ่าทำบุญ อ่าปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไรสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่อย่างนี้นะ อ่าแล้วก็บุญกุศล ที่ทำไปนั้นเกื้อหนุนเอาว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับไพ่ชัดมินเอ๊ะนะ
ว่าไงคะ
และเห็นไหมคะส่งผลให้สิ่งที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น อ่าเทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องชาวราศีกุม พบกับทางออกทุกเรื่อง หรือ ถ้าขออะไรไว้ขอเกี่ยวกับการงานการงานก็ตั้งดีขึ้น นะคะอย่างนี้อายกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาชาวราศีกุมดีมากนะป้าหมอว่าดีมากนะคะถ้าขึ้นไพ่แบบนี้อ่าและในเดือนตุลาคมมาดูว่ายังดีอยู่นะยังคงทำงานขยันขันแข็งดูแลบริวารนะคะเป็นอย่างดีแต่
เปล่า
ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะพี่น้องค่ะนะอ่าอารมณ์นั้นก็คือหมายความว่าเราไม่ได้ดั่งใจกับบริวารสักเท่าไหร่ นะอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะนะและให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งก็คือเรื่องของเอ็นข้อกระดูกเนื่องจากว่าเราทำงานเยอะไป นะคะพอทำงานเยอะไปปั๊บนี่เราก็ ทำให้สุขภาพของเราในส่วนของเอ็นข้อกระดูกนั้นไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาว กุมระมัดระวังค่ะ อ่าและอีกตัวหนึ่งเห็นไหมคะสุขภาพจริงๆด้วยนะให้ระมัดระวัง
จริงๆค่ะ
มีเกณฑ์ที่จะไปหาหมอตรวจสุขภาพหมอนัดนะคะมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยนะคะพี่น้องชาวราศี กุมนะคะอันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนค่ะอืมอ่าและก็ในส่วนของครอบครัว
นั้นกินดีอยู่ของครอบ
ในส่วนดีมีสุขนะคะพี่น้องค่ะนะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับพี่น้องชาวราศีกุมเลยในเดือนตุลาคมนะคะแถมยังเป็นตัวเกื้อหนุนพี่น้องอีกต่างหาก อ่ะก็ถือว่าดีนะคะโชคดีนะคะอ่าและสิ่งที่คาดหวังสำเร็จไหมสิ่งที่คาดหวังนั้นสำเร็จทุกเรื่องละค่ะเพียงแต่ว่า เรานะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และเป็นณขณะนี้ นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวนี้ก็ต้องแก้ที่ตัวเองค่ะ เราอะได้อะไรมาเราก็ต้องพอใจ นะในขณะที่เรามีอยู่ณขณะนี้นะคะถ้าเราใจร้อนใจด่วนนี่อย่างนี้ใจร้อนนะคะอย่างนี้นะอ่า ยึดตัวเองเป็นหลัก อ่ายึดตัวเองเป็นใหญ่อย่างนี้เราก็จะไม่มีความสุขว่างั้นนะแต่ส่วนอื่นๆที่คาดหวังเอาไว้นะ่ะถ้าเราได้ปฏิบัตินะคะอย่างเข้มแข็งเราก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องชาวราศีกุมค่ะ อ่าสรุปก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องละค่ะนะอ่าโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรักเนี่ยยังคงให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีกุมเป็นอย่างดีเลยค่ะอ่าเศรษฐีนั่งก่อนลูก
เราประคือ
เศรษฐีนั่งก่อนค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะสรุปนะคะว่าในเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยพี่น้องเนี่ยต้องดูระมัดระวังเรื่องใดเป็นพิเศษนะ
ว่าอ่า
ชีวิต นะคะ ลื่นไหล ไม่อยู่กับที่แต่มันยังคงไม่นิ่งบางเรื่องนะคะพี่น้องค่ะนะและก็จะต้องระมัดระวัง อย่าให้เกิดความ ลุ่มหลงมัวเมาเกิดความโลภนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออย่าทำอะไรที่ มีความเสี่ยงสูง ลงทุนอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงไม่ได้หรืออย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ่อสิ่งที่ผิดกฎหมาย งานสีเทาๆดำๆไม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่าขึ้นเดวิล และก็เราจะต้องรู้จักรอคอยอย่างนี้นะคะ The Star พี่น้องชาวราศีกุมนั้นเนี่ยไปถึงดวงดาวในทุกเรื่องแต่จะต้องไม่ใจร้อนใจด่วนนะคะอ่าและจะต้องรู้จักรอคอยรู้จักนะคะรอโอกาสรอจังหวะและก็จะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะในเดือนตุลาคมนั้นนะและก็ The World เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแน่นะคะพี่น้องนะ เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแน่รวมถึงว่ามีบริวารให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีกุมเป็นอย่างดีนะคะและมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะหรือโยกย้ายในตำแหน่งงานแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องชาวราศีกุมนะสิ่งที่จะต้องเตือนคือไพ่ใบนี้ <laughs> ขึ้นคือเรื่องของการเงินนะคะอ่าคือเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยโอกาสการเงินเข้ามาแน่แต่ว่า ระวังเงินจะไหลออกหมดนะคะถ้าเราไม่จัดการวางแผนเรื่องของการเงินมีโอกาสการเงินคว่ำๆได้นะคะพี่น้องชาวราศีกุมนะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนค่ะค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องชาวราศีกุมค่ะในเดือนตุลาคมนี้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคลาภทวีคูณค่ะสวัสดีค่ะ